ในเรื่องของครูบัญชีอาสาเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยกรมตรวจบัญชีสหกรณ์เนี่ย มีครูบัญชีอาสาทั่วประเทศเนี่ย เจ็ดพันหกร้อยสามสิบหก ท่าน ครอบคลุมทุกจังหวัด ครูบัญชีอาสาเนี่ยเป็นบทบาทที่สำคัญเป็นเครือข่ายของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ ที่จะช่วยในเรื่องงานสอนการทำบัญชีกับพี่น้องเกษตรกรพี่น้องประชาชนรวมทั้งเยาวชนของประเทศไทย วันนี้เรียนท่านเลยนะครับว่าในเรื่องของการสร้างวินัยการเงินการคลังวินัยของในระบบสถาบันครอบครัวเนี่ยสำคัญที่สุด นะจะสร้างยังไงได้ก็ต้องทำบัญชี นะครับ เอ่อไม่ว่าจะเป็นนักเรียนเยาวชนเกษตรกรหรือประชาชนทั่วไปเนี่ยต้องทำบัญชี นะจะได้รู้ว่ารายรับหรือรายจ่ายนั้นมันสมดุลไหมในชีวิตประจำวัน ซึ่งจะเป็นการสร้างวินัยทางการเงินที่สำคัญของระบบฐานรากของประเทศไทยเลย ประเทศไทยเนี่ยมีครัวเรือนเกษตรกรเนี่ย เจ็ดจุดสอง ล้านครัวเรือน วันนี้เราได้ครูบัญชีอาสาเนี่ยเข้าไปช่วยในการสอนแนะในการทำบัญชีรายรับรายจ่ายบัญชีต้นทุนประกอบอาชีพ ทำให้เขาเหล่านั้นรู้ว่าสิ่งใดที่ควรเพิ่มสิ่งใดควรลด นะครับรวมทั้งในเรื่องของการปรับเปลี่ยนแนวทางการประกอบอาชีพถ้าเขาจดแล้วเนี่ยเขาจะรู้เลยนะฮะว่าต้นทุนในการประกอบอาชีพเขาเนี่ยในส่วนใดที่มันต้องลดลง ต้องปรับเปลี่ยนยังไงอย่างเช่นยกตัวอย่างวันนี้ท่านจะเห็นนะครูบัญชีอาสาระดับดีเด่นระดับภาคเนี่ยหลายหลายจังหวัด เขาจะเล่าให้ฟังเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาทำประกอบอาชีพเชิงเดี่ยวอย่างเช่นทำนา แต่ปัจจุบันพอเขามาเรียนรู้เรื่องการทำบัญชีจากกรมตรวจบัญชีสหกรณ์แล้วก็อาสาไปเป็นครูบัญชีอาสาเนี่ยวันนี้เขาปรับเปลี่ยน นะจากทำเกษตรเชิงเดี่ยวเป็นเกษตรผสมผสานและมีการจดบันทึกต้นทุนประกอบอาชีพนะครับว่าอาชีพที่เขาทำนั้นทางเกษตรที่ทำนั้นเนี่ยรายจ่ายตรงไหนที่มันมากไปต้องลดลงต้องปรับเปลี่ยนยังไงนะและสุดท้ายจะได้ผลลัพธ์ผลตอบแทนคุ้มไหม นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของครูบัญชีอาสาเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญซึ่งกรมตรวจให้ความสำคัญมาโดยตลอดนะครับเรามีครูบัญชีอาสาเนี่ยกำเนิดขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึงวันนี้ สิบแปด ปี ใน เจ็ดพันหกร้อยสามสิบหก ท่านเนี่ยนะครับ วันนี้ในก้าวต่อไปของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์เนี่ยเราประสงค์จะสร้างความเข้มแข็งให้กับครูบัญชีอาสาทั้ง เจ็ดพันหกร้อยสามสิบหก คน และก็ในจำนวนที่จะเพิ่มขึ้นในทุกปีนะซึ่งเรามีเป้าหมายชัดเจนว่าแต่ละปีเนี่ยควรจะเพิ่มประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อมาช่วยในการสอนแนะในเรื่องการทำบัญชีให้กับพี่น้องเกษตรกรให้กับประชาชนรวมทั้งนักเรียนนักศึกษานะเยาวชนของเรา นะครับเพราะโดยลำพังเนี่ยข้าราชการกรมตรวจบัญชีสหกรณ์อย่างเดียวเนี่ยไม่เพียงพอนะครับกับการที่จะดำเนินการสอนทำบัญชีให้กับเป้าหมาย ซึ่ง เราผมก็เรียนแล้วว่าครัวเรือนเกษตรกร เจ็ดจุดสอง ล้านครัวเรือนแล้วแล้วประชาชนเท่าไหร่ล่ะ เยาวชนเท่าไหร่นะต้องช่วยกันอันนี้จะเป็นการสร้างวินัยทางการเงินการคลังที่ดีที่สุดนะระดับฐานรากของประเทศเลย นะคือครัวเรือนเกษตรกรเยาวชนซึ่งโตต่อไปเนี่ยเขาโตขึ้นเนี่ยเขาจะเป็นกำลังสำคัญของชาตินะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ที่การสัมมนาเนี่ยนะครับ ในเรื่องของศาสตร์พระราชาเนี่ยนะมิติทางบัญชีเนี่ย คือทางเลือกทางรอดนะของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับจะทำให้พี่น้องเกษตรกรไอ้พี่น้องครูบัญชีกับเจ้าที่เราได้มาแลกเปลี่ยนกันนะครับว่าในการที่จะสอนการทำบัญชีนั้นเนี่ย มันมีปัญหาตรงไหน ในอนาคตเราจะขับเคลื่อนยังไงให้เกิดประสิทธิภาพ นะครับซึ่งในส่วนของการขับเคลื่อนนั้นเนี่ยมีทั้งพัฒนาในเรื่องของเทคโนโลยีนะครับซึ่งไปช่วยในการสอนพัฒนาเรื่องระบบโปรแกรมที่จะใช้ในการสอนนะครับเพราะวันนี้เนี่ยด้วยจำนวนเป้าหมายเราเยอะนะครับจำนวนครูผู้สอนมีจำกัดก็ต้องพัฒนาตรงนี้แล้วก็ต้องแก้ไขปัญหาด้วยว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สิบแปด ปีเนี่ยมันมีปัญหาตรงไหนที่ต้องปรับแก้อีกนะให้เกิดประสิทธิภาพจริงๆนะครับ ซึ่งวันนี้เราได้ฟังกรุณาจากครูบัญชีอาสานะครับทั้งประเทศไทยนะครับให้ความร่วมมือนะเขาจัดตั้งเป็นชมรมครูบัญชีอาสาแล้ว แล้วเราก็กำหนดนะฮะ ครูบัญชีอาสาเนี่ยตั้งมา สิบแปด ปีแต่เขาไม่มีวันสำคัญของเขาเลยก็เลยกำหนดให้วันที่ เก้า พฤษภาคมของทุกปีเนี่ย เป็นวันครูบัญชีอาสาของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์นะเพื่อเป็นวันที่พวกเขาจะได้รวมตัวกันจัดกิจกรรมนะรำลึกถึงวันสำคัญของเขาที่เขาเสียสละ นะช่วยเหลือส่วนราชการโดยเฉพาะกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ในการสอนทำบัญชีให้กับพี่น้องเกษตรกรและพี่น้องประชาชนของประเทศไทย นะครับสาเหตุที่กำหนดวันที่เก้าเนี่ยเพราะว่ามันมีที่มาที่ไปนี่นะเลขเก้าเนี่ยเป็นเลขมงคลของคนไทยอยู่แล้วนะครับครูบัญชีอาสาเนี่ยก่อตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะแล้วก็ครูบัญชีอาสาทุกคนเนี่ยนะผมเรียนได้เลยทุกท่านเนี่ยนะจะประกอบอาชีพหรือดำรงชีวิตตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยทุกท่านก็ทราบอยู่แล้วว่าเป็นพระราชดำริหรือแนวทางที่พระองค์รัชกาลในหลวงรัชกาลที่เก้าพระราชทานแก่พี่น้องประชาชนคนไทย นะครับก็เลยกำหนดวันที่เก้านะครับเป็นวันครูบัญชีอาสา และที่สำคัญที่กำหนดเดือนพฤษภาคมเนี่ย เพราะในเดือนพฤษภาคมเนี่ยคือเป็นเดือนที่เริ่มต้นฤดูเพาะปลูกนะครับของประเทศไทย มีวันสำคัญคือวันจรดพระนางคันแรกนาขวัญ นะก็เลยกำหนดวันที่เก้าพฤษภาคมของทุกปีเนี่ยเป็นวันครูบัญชีอาสาของกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ครับ ทุกโครงการทุกแผนงานโครงการที่ผ่านทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะ เป็นนโยบายสำคัญของของรัฐบาลเนี่ยนะครับหรือว่ากระทรวงอื่นแล้วแต่เนี่ย มีวัตถุประสงค์สองเรื่อง เรื่องแรกเพิ่มรายได้ เรื่องที่สองลดรายจ่าย ซึ่งทั้งสองเรื่องเนี่ยตามวัตถุประสงค์จะสำเร็จไม่สำเร็จตัวชี้วัดมันคือในเรื่องของบัญชี เพราะฉะนั้นทุกโครงการเนี่ยนะครับกรมตรวจบัญชีเข้าไปสนับสนุนทุกโครงการ ในการแนะสอนแนะสอนการทำบัญชี นะครับเพราะจะได้ สามารถ วิเคราะห์ได้ว่าโครงการเหล่านั้นเนี่ยมันสำเร็จไม่สำเร็จ พี่น้องประชาชนสามารถได้รับผลตามที่โครงการตั้งวัตถุประสงค์ไว้หรือไม่นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องบัญชีสำคัญมากครับ เป็นปัจจัยที่หกของชีวิตประจำวันของของของประชาชนคนไทยนะวันหน้าวันนี้นะครับ